สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ฝ้ายครับสวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ โอ้โห หล่อไหมจ๊ะ หล่อสุดใจเลยนะ ยิ่งเจอยิ่งหล่อนะคะเชฟ โอ้โห ที่พูดอย่างนี้เพราะว่าเจอกันหลายครั้งแล้ว
เจอกันตั้งแต่เด็กตั้งแต่
ใช่
อายุ20 กว่า
ตอนนี้ก็เด็กนะ
ตอนนี้ไปแล้ว
พูดอย่างนี้แปลว่าใครไปคะ
เราไป 20 กว่าแล้ว
อ๋อเหรอ ต้องพูดดีๆนะคะเชฟนะ
ใช่ครับ
ต้องบอกว่าเชฟเนี่ยเติบโตมากับครอบครัวของ Makro ค่ะ นี่เป็นความภาคภูมิใจของ Makro เลยนะคะโตมาอย่างไรเชฟเล่าให้ฟังค่ะ
ใช่แล้ว โตมาอย่างไรก็คือ รายการที่ทำให้เชฟได้ติดทีมชาติไทยก็คือรายการ Makro โฮริกาครับก็คือเติบโตมากับ Makro เลย
ปรบมือให้ Makro HoReCa Challenge ไปคว้า ตำแหน่งในการแข่งขันเขาเรียกว่าที่ทีมชาติไทยในฐานะของประเทศไทย
ใช่ครับ
ทีมชาติมีธงชาติไทยอยู่บนอกเลย
ใช่เลยครับ
ไปแข่งที่ไหนคว้าเหรียญอะไรมาบ้างคะ
คือจุดเริ่มต้นคือการชนะรายการ Makro โฮริกาซึ่ง Makro เป็นตัวแทนและเป็นผู้สนับสนุนให้ทีมชาติไทยก็คือเป็นสปอนเซอร์ให้ทีมชาติไทยพูดง่ายๆคือสนับสนุนเด็กไทยสนับสนุนคนไทยไปแข่ง
ครับ
ก็คือ Makro เป็นผู้เริ่มต้นเลย ให้งบประมาณในการไปแข่งขันที่ต่างประเทศครับ
ขอบคุณ Makro ค่ะ
จนมีโอกาสได้ไปแข่งขันที่ FSA ฮ่องกงเอ้ย FSA ฮ่องกงสิงคโปร์แล้วก็ได้ติดโอลิมปิกไปแข่งที่ลักเซมเบิร์กครับ
ปรบมือให้ดังๆเลยนะคะความภาคภูมิใจของคนไทยแข่งทั้งในเอเชียแข่งทั้งในฝั่งยุโรปด้วยเหมือนกัน
ใช่เลยครับก็คือถ้าไม่มี Makro ก็ไม่ได้มายืนจุดนี้นะวันนี้ใช่เลยครับต้องขอบคุณ Makro จริง
ขอบคุณมากๆ Makro ก็ดีใจเหมือนกันที่ยังคงอยู่กับเราเสมอไม่ว่าจะเติบโตไปอยู่ขั้นไหนของสายอาชีพแล้วนะก็ยังกลับบ้านมาเสมอนะคะวันนี้ Makro อยากจะหยิบผลิตภัณฑ์ของเอโร่ค่ะมาให้เชฟช่วยรังสรรค์เพราะว่าเอโร่เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ฝ้ายเชื่อฝ้ายแอบเห็นว่าเชฟก็ใช้มาตั้งแต่สมัยเราลงแข่ง
ตั้งแต่ลงแข่งเลย
อย่างไรบ้างคะ
ไม่ใช่เริ่มตั้งแต่ลงแข่งใช้ตั้งแต่ตอนเราเปิดร้านอาหาร
เหรอ
จนเราเดินเข้าไปใน Makro แล้วเจอใบสมัครใน Makro ตอนที่เราเปิดร้านอาหารนั่นแหละเป็นจุดเริ่มต้นว่าเราเริ่มตั้งแต่ซื้อของเปิดร้านแล้วต้นจะแข่งขันเราเริ่มต้นที่ Makro เลย
ผมให้ Makro สักครั้งฝ้ายว่าน่าจะได้นะคะทุกท่านเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเบื้องหลัง
อันนี้พี่ฝ้ายน่าจะรู้จริงๆเพราะว่าเราเริ่มต้นมาจาก Makro จริงๆของเซียนเริ่มต้นมาจาก
ใช่
Makro จริง
ต้องขอบคุณพี่ๆที่สาขาด้วยเนาะที่เหมือนกับแบ่งปันเนาะใบสมัครว่าเฮ้ยเขามีสมัครอันนี้ประชาสัมพันธ์กัน
ๆใช่ครับ เหลือใบสุดท้ายในตอนที่สมัคร
โอ้โหขลังของขลังดังนั้นแปลว่าคุ้นชินกับการใช้วัตถุดิบของ Makro อยู่แล้วทำไม
คุณมาก
ต้องเป็น Makro ทำไมต้องเป็นเอโร่เรามีผลิตภัณฑ์เยอะแยะหลายแบรนด์ในตลาดทำไมเอโร่ถึงเป็นผลิตภัณฑ์ที่เชฟเลือกใช้เสมอคะ
เราต้องบอกเลยสำหรับเราคือผู้ประกอบการ ทุกอย่างใน Makro ราคาดีกว่าที่อื่นราคาถูกกว่า
เรื่องต้นทุน
ต้นทุนกดให้แน่นอน
ข้อหนึ่ง อ่ะ
ข้อที่สองคือสะดวกง่ายและมีครบเกือบทุกอย่าง นั่นคือจุดประสงค์เลยว่าเราไปที่เดียวครบจบในที่เดียวเลย
นี่แหละ Makro คู่คิดธุรกิจคุณนะคะดังนั้นจึงเป็นเหตุผลว่าการมีวัตถุดิบที่ดีมีมาตรฐานแบบนี้ในราคาที่เราเอื้อมถึงนะราคาที่เป็นมิตรแล้วก็ที่สำคัญครบ
ใช่ครับ
เนาะลดกระบวนการขั้นตอนในการทำงาน
แค่ราคากับครบก็คือจบแล้วในการหาวัตถุดิบ
<laughs> จริงจริงอันนี้เสียงของเชฟเล่าเองจริงหรือไม่อย่างไรแปลว่าท่านผู้ประกอบการรู้ดีที่สุดนะคะเชฟขาวันนี้เมนูที่เชฟอยากจะนำเสนอคือเมนูอะไรคะ
เมนูของวันนี้เราเลือกที่จะใช้ อกไก่จากเอโร่ครับผมเราจะใช้ อกไก่มาทำเป็นอกไก่ย่างซอสหัวหอมและผักโขม ทานคู่กับถ้าเป็นภาษาอังกฤษคือ spicy corn rib ภาษาไทยคือข้าวโพดย่าง
โอ้
ราดด้วยซอส spicy
ข่าวยี่หมี่นะวันนี้มีข่าวยี่หมี่นะคะอันหนึ่งก็คือตัวข้าวโพดย่างนะคะแล้วก็ยังไม่หมดนะคะก็จะมี อีกหนึ่งอย่างคืออกไก่ใช่ไหม
อกไก่ครับผม
จีชงโร่นะคะตัวนั้นเนี่ยก็คือมาจากเอโร่เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ
อันนั้นมาใช้ทำนะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็จะมีตัวผักขมนะคะ ซึ่งตัวนี้จะเอามาทำซอสผักขมกับตัวหัวหอมหัวใหญ่
มันเริ่มต้นจากการที่เราชอบทานซุปหัวหอมแล้วเราเอา
ชอบ
ซุปหัวหอมเนี่ยมาทำเป็นซอสและแต่เราก็อยากจะได้ความสวยงามเราจะเพิ่มผักโขมเข้าไป
เพิ่มสีสัน
เพิ่มทั้งสีสันเพิ่มทั้งคุณค่าทางอาหารครับ
เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะว่าโปไช่เที่ยงนะคะตัวนี้นะคะที่ผสมกันนะคะกับตัวหอมหัวใหญ่นะคะออกมาแล้วมันจะออกมาเป็นอย่างไรนะ
ต้องบอกก่อนซอสตัวนี้ไม่จำเป็นจะต้องใช้หอมไม่จำเป็นจะต้องใช้ผักโขมสุก
อ๋อใช้อย่างอื่นได้เหรอคะ
ได้หมดเลยคือจุดเริ่มต้นของซอสตัวนี้มาถ้ายุโรปคือพาสเล่ ถ้าเราหาพาสเล่ไม่ได้เราก็ใช้ผักโขมได้คือผักใบเขียวอะไรก็ได้ที่เราต้องการได้หมด
กุยเล้งกุยเล้ง นะได้หมดทุกอย่างแต่เชฟคะเมื่อกี้เชฟบอกแล้วว่ามาที่ Makro จบที่เดียวต้องบอกให้ก่อนว่าเมนูนี้ไปที่ Makro แล้วจบไหม
จบแน่นอนแล้วเมนูนี้คือจบแบบจบสมบูรณ์เลย
ลุ้นเลยนะเมื่อกี้รอฟังเชฟตอบจบสมบูรณ์
จบแบบสมบูรณ์เลยครับ
ถ้าอย่างนั้นเราเริ่มต้นจากตรงไหนก่อนดีคะ
เราต้องเริ่มต้นจากอกไก่เอโร่ก่อนสิครับเพราะว่าคือพระเอกของเรา
นี่
นี่อกไก่เอโร่
ที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะป้ายประชาสัมพันธ์ว่าเดี๋ยวเราจะมีแจกให้ชิมทุกท่านนะคะโดยเฉพาะท่านที่เป็น VVIP ที่ให้เกียรติมายืนตั้งแต่ตอนแรกมาให้กำลังใจกับเชฟเทียนค่ะ
บอกคุณป้ายไปแล้วเหมือนเดิมเหมือนครั้งที่แล้วที่ผมโชว์อกเป็ด ความสะดวกของผู้ประกอบการคือ หั่นให้แล้ว
อันนี้คือไม่ต้องทริม
แต่งให้แล้วไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องทำอะไรเลย
ชีวิตดี อยู่กับ Makro ชีวิตง่ายใช่ค่ะบริหารจัดการได้ง่ายนะคะ
ง่ายใช่ไหมง่ายใช่ไหม ฉันจะย่างสองแบบก็คือแบบนึงเป็นแบบลอกหนังออกแล้วแต่แบบนึงไม่ลอกหนังออก
ค่ะ โอเค
texture จะต่างกันนิดหน่อยครับ ถ้าอยากรู้
ค่ะ我们现在有免费试吃活动，给大家看，给大家来一起尝一下啊，所以不要先不要离开，有空可以先留下来。มีเวลาอยู่กับเราก่อนนะคะ เชฟเทียนจาก TOPCHEFThailand ให้เกียรติกับเราเลยวันนี้ แล้วดิฉันยืนอย่างท้าทายอยู่ที่หน้ากระทะหน้าเตาเลยทีเดียว <laughs> ยังไม่ใส่น้ำมันอยู่ได้นะคะ ในเรื่องของรสชาติของวัตถุดิบข้างต้นเนาะ มาค่ะ
เราให้ร้อนสักครู่นะครับระหว่างที่เรารอกระทะร้อนเราก็จะทำซอสไปด้วยเช่นเคย
ครับผม ได้เลยค่ะ สังเกตการทำงานของเชฟมืออาชีพก็จะไม่ปล่อยเตาไหนให้ว่างเลยนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการเวลา เพราะว่าเวลาแข่งจริงๆเนี่ยดิฉันในฐานะพิธีกรกดดันเขามาก อันนี้เข้าใจ <laughs> กดดันจริงไหมคะเชฟคะ
กดดันมาก
กดดันมาก อันนี้แม่โดนสั่งมา
ทำก็ช้าทำก็ช้าแล้วมีคนมาถามต้องหันไปตอบด้วย
ใช่ไม่ตอบไม่ได้เลยนะเพราะจะถามจี้อยู่อย่างนั้นนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศการแข่งขันซึ่งเกิดขึ้นอยู่ณตอนนี้นะอยู่บริเวณด้านบริเวณซ้ายมือของท่านนะก็จบจากนี้ก็ไปแอบดูได้นะคะ
ซอสเราเป็นหัวหอม
หัวหอม
เราก็ต้องเริ่มต้นด้วยหัวหอม
ครับผม
ขออนุญาตช่วย
นี่เชฟจะ multitask ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
กันไปเลย
เป็นเชฟทำได้เป็นไฟทำไม่ได้ค่ะ เพราะว่า นอกจากไม่สุกแล้วอาจจะไหม้ด้วยนะคะ แต่สำหรับเชฟก็ทำได้เพราะมืออาชีพ
ครับกับ
ครับผม เราเริ่มต้นจากการใส่หอมแล้วก็กระเทียมลงไป อันนี้เริ่มต้นทำตัวซอสนะคะ ใส่ไปเต็มที่เลยอ่ะ พอเข้าใจว่าเขาไม่ใช่คนไทย คนไทยค่ะสรุปคนไทยค่ะ แต่คนไทยคนชาติไหนก็ใช้ผลิตภัณฑ์เราได้นะคะ เพราะว่า Makro ได้ข่าวว่าไปไกลทั่วยุทธจักรแล้วจริงๆนะคะ ไปทั่วมากๆนะคะ ตอนนี้เราใส่ซอสพริกลงไป นะคะ ใส่ซอสพริกลงไปนะคะ
พึ่ง
番红酱，然后呢就是加辣椒酱进去，然后就是天然啊，全天然蜂蜜，三个东西了啊，放进去，然后
มายองเนส
ค่ะ
ซอสพริกศรีราชา
อ่าฮะ
น้ำผึ้ง
อ่า
ผงปาปริก้าเท่านี้เลย
เดี๋ยว
เท่านี้เลยแต่มีเคล็ดลับสำหรับผู้ประกอบการที่ไหน
ฮะ เคล็ดลับคืออะไรคะ
อยากใส่ chili oil เข้าไปด้วย chili oil จะทำให้หอมขึ้นใน Makro ก็มีครับอยู่ในโซนของพริกเผา
ดิฉันบอกเลยว่า เชฟเทียนเนี่ยคือยืนหนึ่งเรื่องซอสเหมือนกันนะคุณทำเป็นเล่นไป ไม่เชื่อถามจูเชฟด้านนี้ จูเชฟเป็นเรื่องหน้าตานะ แต่ประสบการณ์ไม่ใช่นะ จริงไหมคะ จริงนะคะ เชฟยูกิบอกแล้วว่าใช่เขามายืนดูนานแล้วนะเขาแอบขโมยสูตรอยู่อนุญาตไหม
เอามาขโมยสูตรใช่ไหม
อนุญาตเปล่า
ระดับเชฟยูกิเนี่ยนะ
เอ้ย อ่ะคือการ
โอเค ได้ซอสจากนี้ไป
ขอดูหน่อย มาค่ะ ซอสที่จะป้ายข้าวโพดนะคะ พร้อมแล้วนะคะ
ซึ่งซอสตัวนี้ปกติใช้เป็น
อ๋อ คุ้นๆนะคะ
ซอสพริกก็ได้ครับ
คุ้นๆมากเลย
ไม่คุ้นเลย
ทุกท่านค่ะอันนี้ใส่เป็นตัว roasted chili oil นะคะลงไปด้วยนะคะตอนท้ายสุดนะคะมันจะให้กลิ่นที่พิเศษนะคะ อย่าลืมว่าอยากได้สูตรใช่ไหมสแกนนะยังสแกนได้เลยนะคะตรงนี้มีตัวสแกน QR code นะคะ คุณแม่สวัสดีค่ะ มาสแกนได้นะคะรับสูตรได้ให้ทีมงานช่วยได้อย่าเพิ่งไปไหนนี่เชฟเทียนจาก Top Chef Thailand จะมาทำให้ชิมกันนะคะยังไงเรียนเชิญนะคะ
เสร็จแล้วเช่นเคย
เชฟต้องอ้อมไกลเหลือเกินนะคะ
เดี๋ยวเราจะปัก
ดิฉันยืนขวาง นอกจากจระเข้แล้วพิธีกรยังขวางคลองด้วยนะคะ เรียนเชิญค่ะ เมนูอะย้ำหน่อยย้ำหน่อยชอบย้ำ <laughs> อกไก่ย่างทุกคน อกไก่ย่างนะเป็นส่วนที่ดีส่วนที่นุ่มแต่ไม่ได้ทำง่ายนะต้องคนทำเป็นทำเข้าใจใช่ไหมเชฟคะ
ใช่แล้ว
อกไก่เอามาย่างนะ
มันถ้ามันย่างแห้งเกิน อ๋อ
หนูแล้วไม่หนูก็ไม่ได้นะเราอายุไล่เลี่ยกันเลย
เห็นไหมบอกแล้วว่า
นะ
ไม่มีผักขมสามารถใช้ผักเขียวทุกอย่างได้หมด
มีอะไรฮะ อันนี้คือผักชี
อันนี้คือพาเต้ครับ
<laughs> ใส่ลงไปครับผม ใส่ลงไปสีเขียวอะไรก็ได้นะคะใส่แทนได้สวัสดีค่ะอย่าเพิ่งไปไหนนะอยู่กันก่อนเป็นกำลังใจให้เชฟเทียน Top Chef Thailand นะคะ ซีซั่นล่าสุดมีใครได้ไปเชียร์ไหมได้ดูไหมดูอยู่ใช่ไหมคะ ห้ามไปไหนห้ามไปไหนมาชิมก่อนค่ะมาชิมก่อนค่ะ
เดี๋ยวเราชิมกันด้วยนะครับ
แฟนคลับเชฟเขินเก่งจังเลยอ่ะใครพูดคำสองคำเขิน ปล่อยให้เป็นเพลงของเขาไปก่อนนะคะ
โอเคเสร็จแล้วครับ
ทุกท่านคะปรบมือดังๆให้อกไก่ย่างหอมหัวใหญ่กับผักโขมนะคะซึ่งใช้เป็นซอสนะคะแล้วก็เป็นข้าวโพดย่าง spicy นะคะของเชฟเทียนหน่อยนะคะโอ้
ได้แล้ว
น่าทานไหมจ๊ะ อยากทานไหมสักนิดนึงนะคะ ดิฉันก็
ได้แค่สองสีพอขาวกับเขียวอ่อนเขียวเข้ม
ขาวแล้วก็เขียวอ่อนเขียวเข้มนะคะเล่นเป็นเหมือนระดับความเข้มของทีนี้ก็คุมโทนกัน
ใช่แล้ว ใช่ต้องคุมโทน
คุมโทนกันนะคะทุกท่านคะใครที่อยากทานขยับมาใกล้ๆเลยเรามี50ชุดเท่านั้นนะคะ
ใช่ครับเข้ามาชิมกันได้เลยนะครับผม
ใครขออนุญาตให้ทีมงานดูมือหน่อยว่าใครอยากจะรับบ้างนะ Please raise your hand,
ใส่ซอสให้เอง เลย
raise your hand, raise your hand, raise your hand โอเคเห็นแล้วค่ะเชิญมาต่อคิวต่อแถวตรงนี้ได้เลยนะคะ Please come to this side of the stage and then line up because we are about to distribute these 50 portions, okay, for all ladies and gentlemen to try. เอาล่ะขออนุญาตแจ้งประชาสัมพันธ์ว่ารอบต่อไปคือ บ่ายโมงครึ่ง อีกแป๊บเดียวเองนะคะประมาณครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวท่านจะได้มาชิมกับอีกหนึ่งเมนูนะคะของเชฟพอลที่เป็นระดับอาจารย์เชฟพอลท่านเป็นอาจารย์เลยนะคะในการสอนนะคะเรื่องของการทำอาหารแล้วก็ทำงานร่วมกับ MHA หรือว่า Makro Horeca Academy ด้วยอยากจะเรียนทุกท่านให้ทรา ว่าอย่าลืมนะ มาค่ะบ่ายโมงครึ่งนะคะบ่ายโมงครึ่งมาเจอกันมาพบกันอีกหนึ่งครั้ง So don't forget that, ladies and gentlemen, we will have another round of cooking demonstration at 1:30 1:30. Okay, so don't forget to come by, pay a visit, and then be a part of this cooking show with all of us here. 所以不要忘记，请大家1点半1点半再来这里哈，我们还有另外一轮的，另外一轮的啊，卤蛋给大家免费吃啊，然后学一学跟着我们学啊，我们的食材多么美，多么美，多么特别。พิเศษขนาดไหนผลิตภัณฑ์ของเราวัตถุดิบของเราแต่ละชนิด อีกครู่เดียวนะคะ จะสาธิตให้ท่านชมตอนบ่ายโมงครึ่งแต่ตอนนี้เรียนเชิญเข้าแถวก่อนนะคะ อยากจะให้ชิมไหนหางแถวอยู่ไหนชูมือโอเคตรงนี้นะ มี 50 ฟุตน่าจะพอกับทุกท่านที่ต่อแถวอยู่ อย่ารีบไปไหนนะคะสุภาพบุรุษด้านนั้นสุภาพสตรีด้านนั้น เรียนเชิญต่อแถวก่อนนะคะ มาชิมด้วยกันค่ะ ขอบพระคุณมากๆปรบมือดังๆอีกหนึ่งครั้งนะคะ ให้กับเชฟเทียนเทียนชัยธีระพงศธรค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ